สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ วันที่ 24 เดือน 4 2565 นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ คลิปนี้ก็เน้นสายรูดวิ่งนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะสาวออนขอบคุณพี่ๆ FC นะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกๆเม้นต์ด้วยนะคะ วันนี้ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆ FC ด้วยนะคะ สูตรนี้ก็ถามว่าเข้าดีไหมก็ถือว่าเดินดีนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวเนาะสำหรับหวยฮานอยนะคะ เดี๋ยวมารับชมแล้วก็สรุปกันก่อนเนาะ สำหรับเมื่อวานนะคะสะออนให้ไปเนาะสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ เด่นที่ 7 แล้วก็ 8 นะคะ วิ่งรูดที่ 8 นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะสำหรับ รอบเฉพาะกิจนะคะ 721 สำหรับรอบเฉพาะกิจนะคะ 721 นะคะ ก็ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นเข้า 7 นะคะ สำหรับตัวเจาะไม่มีนะคะ หลุดไปเนาะเพราะว่าสะโอนให้วิ่งรูดที่ 8 นะคะ มาแค่ตัวเด่นในหลักร้อยนะคะสำหรับเมื่อวาน สำหรับ ล่างนะคะ เฉพาะกิจเข้า 79 นะคะ 79 นี้ตัวเด่นมานะคะ เด่นมาในหลัก 10 เนาะ สำหรับฮานอยเฉพาะกิจนะคะ 7 นี่มา 2 ตัวนะคะ มาหลักร้อยแล้วก็หลัก 10 นะคะ แต่ตัวที่สะโอนวิ่งรูดให้ไม่มี 7 นะคะ ถ้าใครนำ7ไปเป็นแนวทางก็ได้ไปนะคะสำหรับ รอบเฉพาะกิจนะคะ สำหรับรอบพิเศษนะคะ 031 031 ตัวนี้หลุดไปนะคะ ไม่เข้านะคะ สายวิ่งรูดหลุดไปนะคะ แต่มาเข้าเลขตารางนะคะสำหรับเลขตาราง มา 3 ตัวเลยนะคะ เลขตาราง 0 3 1 นะคะ ถ้าใครจับตารางไปเป็นแนวทางสาวอนก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับรอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษนี้มา 3 ตัวเลยนะคะ เข้า 3 ตัว ในเลขตารางนะคะสำหรับสายรูดวิ่งก็หลุดไปเนาะสำหรับล่างนะคะ รอบพิเศษตัวนี้ก็หลุดไปนะคะ หลุดไปเนาะ สำหรับปกตินะคะ318นะคะ รอบปกติมาแล้วนะคะสายรูดวิ่งนะคะ ตัวเด่นมานะคะ วิ่งรูดที่ 8 ก็เข้า 18 นะคะ 18 นี้มา ตัวกลับนะคะในสายรูดวิ่งเป็นตัวที่สาวออนเน้นให้ด้วยนะคะสำหรับ 18 นะคะ 1881 เนาะสำหรับเมื่อวาน สำหรับ 18 นี้ก็เข้าตัวที่สาวโอนเน้นให้นะคะสำหรับตารางนะคะพี่ๆ FC เม้นมาเนาะบอกว่า 318 ใช่ค่ะเลขตารางนี้เข้า 3 ตัวนะคะ 318 318 นะคะมาตรงๆในเลขตารางเลยนะคะถ้าใครหยิบจับไปเป็นแนวทางก็แสดงความยินดีด้วยนะคะตารางเข้า2หน่วยแล้วนะคะ3ตัวเนาะ รอบพิเศษ031นะคะแล้วก็รอบปกติ318นะคะ สายรูดวิ่งก็เข้า18เนาะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะเกือบไม่มาเนาะดีนะคะมาในรอบปกติ สำหรับล่างรอบปกตินะคะสายรูดวิ่งหลุดไปแต่เลขตารางเข้าอีกแล้วพี่น้อง15นะคะ15เลขตารางเข้าทั้งล่างแล้วก็บนนะคะในรอบปกตินะคะเลขตารางเข้า15นะคะ ปังมากๆเลยนะคะเลขตารางก็ฝากพี่ๆ FC ตามด้วยนะคะลองจับไปเป็นแนวทางได้เนาะเพราะว่าเลขตารางสะโอนก็ให้ไปแค่6ตัวนะคะเป็นตัวเด่นให้นะคะก็ลองจับคู่กันดูเนาะ เผื่อพี่ๆ FC ท่านใดจับคู่ แม่นนะคะสำหรับรอบ VIP 062 ตัวนี้หลุดไปนะคะรอบ VIP นี้หลุดนะคะกราบขอโทษขออภัยรอบ VIP ด้วยเนาะยังดีนะคะสายรูดวิ่งเข้า18นะคะมาในตัวเน้นด้วยนะคะมาในตัวกลับนะคะก็ฝากตามต่อด้วยนะคะของวันที่24เดี๋ยวมารับชมกันนะคะ สำหรับแนวทางนะคะก็มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะพี่ๆ FC ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะชื่นชอบแล้วค่อยตามเนาะ ก่อนไปรับชมนะคะสะออนก็ ฝากพี่ๆ FC ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้สาวออนด้วยนะคะ ฝากดู โคโยตี้ด้วยนะคะอย่ากดข้ามเด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้แอดด้วยนะคะเพื่อที่จะได้มีกำลังแรงใจนำเสนอแนวทางตัวเลขเด็ดๆนะคะมาแบ่งปันพี่ๆ FC นะคะ สำหรับพี่ๆ FC นะคะที่เม้นเข้ามาเนาะบอกว่า อยากรับชมคลิป จะต้องทำยังไงนะคะก็แนะนำนะคะให้กด ติดตามนะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพราะว่าสาวโอนลงให้แล้วก็จะได้ รับชมเป็นคนแรกนะคะคลิปก็จะเด้งถึงพี่ๆ FC เนาะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวมารับชมกันนะคะ สำหรับแนวทางวันนี้นะคะหวยฮานอยใน สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะสาวโอนก็ยังชอบหลัก 1นะคะแล้วก็ หลัก2 ในสูตร 1 เม็ดเดียววันนี้นะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียว 1 สอนว่า 1 ยังอยู่นะคะ พี่ๆ FC ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าชื่นชอบตรงไหม ถ้าไม่ชอบ 1 นะคะ ก็แนะนำเอา 2 ไม่งั้นก็หลัก 5 นะคะ ไปเป็นแนวทางได้เนาะ วันนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชม แนวทางสูตร 1 เม็ดเดียววันนี้เฮงๆปังๆนะคะ ขอให้มาทั้งล่างแล้วก็บนนะคะใน ฮานอยวันนี้นะคะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้นะคะ เป็นความชอบ ส่วนตัวนะคะ ถ้าใครไม่ชอบตามก็ลองจับคู่อื่นได้นะคะ กราบขอโทษขออภัยด้วยเด้อพี่น้อง ปากกาก็จะหมดนะคะพี่ๆ ปากกาแอดก็จะหมดพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หาซื้อปากกาใหม่ๆนะคะ เดี๋ยว เอาให้เห็นชัดกว่านี้นะคะอันนี้กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าแอดก็ทำงานควบคู่ไปด้วยเนาะอาจจะเวลาน้อยนะคะ ก็เลยไม่ได้ ลงแนวทางให้พี่ๆ FC บางครั้งนะคะ บางคลิปก็อาจจะไม่ได้ลงให้นะคะ เดี๋ยว มาดูตารางนะคะ ตารางก็จะมี 8 มี 5 มี 1 มี 2แล้วก็มี 3มี 7 นะคะ หลัก 7 นะคะ พี่ๆ FC เนาะ กับขอโทษขออภัยด้วยเด้อถ้าไม่ชัดนะคะพี่ๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดจะแก้ตัวนะคะสำหรับตัวเลขเนาะตัวเลขไม่ชัดนะคะ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะในสูตร 1 เม็ดเดียววันนี้นะคะ สายรูดวิ่งรูดที่ 1 เนาะก็ชอบ 15 นะคะ 18 10 17 13 12 นะคะ ถ้าใครชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะกันลืมเนาะตัวเด่นก็เด่นที่ 1 แล้วก็ 2 นะคะ เลขตาราง ก็อย่าลืมจับตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ เมื่อวานนี้แตกกระจายเลยนะคะสำหรับตาราง สำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ๆ FC นะคะ ที่เข้ามารับชม คลิป แนวทางวันนี้ขอให้มาทั้งล่างและก็บนนะคะ ไปได้ทั้ง ทั้ง 4 นอยเลยนะคะ ตั้งแต่เฉพาะกิจถึง VIP นะคะ แต่ก็ไปเน้น รอบพิเศษถึงรอบ VIP ก็แล้วกันนะคะพี่ๆเนาะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากพี่ๆ FC เป็นกำลังแรงใจให้สาวออนด้วยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ